สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel apichayalerdp นะครับ ผมตองตองอาจารย์ตองคามา tarot นะครับ เข้าสู่การทำนายดวงประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะฮะ การทำนายนี้นะครับ ก็จะเป็นการทำนายการงานการเงินความรักสุขภาพนะครับ แล้วก็แนะนำในส่วนของเกร็ดการทำบุญให้กับทุกๆท่านด้วยนะครับ การทำนายนี้ไม่ใช่การทำนายที่ระบุไปในดวงชะตาของใครคนใดคนหนึ่งนะฮะ เพราะฉะนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังรับชมด้วยนะครับ การทำนายนี้สามารถฟังได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ ท่านใดที่ทราบลัคนาอยู่แล้ว ลองเปิดฟังได้นะครับ ฟังทั้ง2อันก็ได้นะครับ เพื่อความแม่นยำที่สุดนะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยดีกว่านะครับ กับการทำนายดวงประจำเดือนนี้นะครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ ผู้ที่เกิดวันที่ 15 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 16 สิงหาคมนะครับ ประจำเดือนพฤษภาคม 2565 นะฮะ กรกฎเรามาดูกันบ้างดีกว่า จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างกับคุณนะครับ ชาวลัคนาราศีกรกฎครับ เดือนพฤษภาคม 2565 จะมีอะไรเกิดขึ้นกับคุณบ้าง มาใบแรก Queen of Cups Three of Cups Ace of Swords Seven of Wands Five of Swords ครับ The Hermit The Strength และสุดท้ายนะฮะ King of Wands มาเริ่มต้น ในส่วนของเดือนพฤษภาคม ชาวลัคนาราศีกรกฎอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีสิงห์แล้วก็กันค่อนข้างที่จะมากพอสมควร เป็นนัยยะที่ค่อนข้างดีด้วยนะครับ ไม่ได้แย่ ในส่วนของใครที่ทำงานกับชาวลัคนาราศีสิงห์เนี่ย ช่วงนี้อาจจะมีผู้ใหญ่ที่เป็นคนลัคนาราศีสิงห์เข้ามาช่วย support ในส่วนของเรื่องการงานของคุณเนี่ยให้มัน flow ขึ้น ให้มันแก้ไขปัญหาที่คุณเผชิญอยู่กับอุปสรรคที่คุณรู้สึกว่ามันติดๆขัดๆเนี่ย คุณจะผ่านพ้นไปได้ดี ถ้าคุณไปเจอคนที่ลัคนาราศีสิงห์หรือเป็นคนลัคนาราศีธาตุไฟก็ได้เมษสิงห์ธนูนะครับ แล้วก็อีกอย่างนึงเนี่ยช่วงนี้คุณอาจจะได้เกี่ยวข้องกับชาวลัคนาราศีกันย์นะฮะ ผมมองว่าคนคนนี้จะเข้ามา support คุณในส่วนของเรื่อง การใช้ชีวิตการ support ทางด้านความคิดนะครับและดูแล้วค่อนข้างที่จะดีทีเดียวนะครับอาจจะเป็นคนลัคนาราศีธาตุดินก็ได้ฮะพฤษภกันย์มังกรแต่ผมจะเน้นไปที่ลัคนาราศีกันย์ซะส่วนใหญ่นะครับในส่วนของช่วงเดือนนี้เนี่ยชาวลัคนาราศี กรกฎนะฮะอย่างแรกเลยนะครับจงใช้ความที่ ผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยค่อนข้างที่จะมี sense อะไรบางอย่างนะครับบอกกับคุณในช่วงนี้ให้แนวทางเป็น guideline ชีวิตของคุณมันมีอะไรบางอย่างมาเตือนให้กับตัวคุณรับรู้อยู่แล้วแหละนะครับว่าจะทำซ้ายหรือทำขวาดีคุณจะพฤติปฏิบัติตัวยังไงเนี่ยในช่วงเนี้ยนะครับแล้วก็สิ่งที่ผมจะเตือนเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้นะระวังปากคุณ ระวังเรื่องอารมณ์ของคุณ โดยเฉพาะการดีลงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่มากกว่าหรือลูกค้าที่ มีอายุมากกว่าเนี่ยช่วงนี้เขาอาจจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดใจในส่วนของเรื่องการงานมันทำให้คุณรู้สึกภาวะพะวงกับนู่นนี่นั่นอะไรหลายๆอย่างนะแต่ทางที่ดีที่สุดคือเงียบปาก <laughs> สั้นๆเลยเงียบปากไม่ต้องไปต่อล้อต่อเถียงหรือว่า เหมือน หาเหตุผล นานาจิตตังหลากหลาย นานาประการเข้าไปต่อล้อต่อเถียงกับเขายิ่งคุณ ไปแบบ สู้กับเขามากๆมันจะยิ่งทำให้ตัวคุณเดือดร้อนผมบอกอย่างนี้ได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ครับพี่ดีกับท่านไปจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับหรือว่าแบบถ้าแบบปัญหาอะไรที่มันรู้สึกว่ามันแก้ไขยากแล้วเนี่ยคุณลองปรึกษากับคนที่เป็นผู้ใหญ่ นะครับคนที่เป็นผู้ใหญ่เนี่ยช่วงนี้เขาจะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือแก้ไขปัญหาคุณกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ณตอนนี้นะครับมันอาจจะมีเรื่องบางอย่างนะครับเข้ามาเป็นเรื่องที่ทำให้คุณชื่นอกชื่นใจ ได้รับการฉลองนะครับในส่วนของเรื่องการงานของคุณนะครับและดูแล้วนะในส่วนของเรื่องงานของคุณเนี่ยมีแนวทางในทิศทางที่ค่อนข้างดีทีเดียวถ้าใครที่ทำงานกับคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเขามีความเมตตากับคุณมาเนิ่นนานแล้วนะฮะช่วงนี้คุณจะได้รับการช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ท่านนั้นไปในทิศทางที่มันค่อนข้างดีทีเดียวแล้วก็ในส่วนของปัญหาที่ผมบอกนะว่าที่คุณเผชิญอยู่ไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับ จะมีคนที่เข้ามาช่วยเหลือคุณโดยเฉพาะคนที่ทำงานแล้วเกี่ยวข้องกับคนที่เป็นเพศหญิง นะครับคนเพศหญิงเนี่ยจะช่วยเหลือคุณได้ค่อนข้างดี ในช่วงนี้นะครับในส่วนของช่วงนี้เนี่ยงานคุณอาจจะต้องมีการ present นะฮะหรือว่ามีการที่ ต้องนำเสนอนะครับกับบุคคลที่เป็นผู้ใหญ่นะครับหรือว่าอาจจะเป็นลูกค้าก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องในสายงานของคุณนะครับคุณจะสามารถทำงานได้ค่อนข้างดีทีเดียวแต่พยายามเตรียมเนื้อเตรียมตัวนะครับกับทุกสิ่งทุกอย่างในส่วนของเรื่องงานที่คุณจะต้องนำเสนอหรือมีความรอบคอบมีความละเอียดนะครับมันจะทำให้คุณผ่านพ้นกับเรื่องนี้ได้ค่อนข้างดีในส่วนของเรื่องงานเนี่ยเท่าที่มองผมไม่ได้มองอะไรที่น่าเป็นห่วงเลยนอกจากปากคุณกับอารมณ์คุณแค่นั้นเองนะครับ ต่อมานะฮะใครที่ตกงานอยู่นะครับมีเกณฑ์ที่จะได้งานสมใจนะครับก็ถือว่าค่อนข้างที่จะดีนะครับสำหรับคนที่อยู่ลัคนาราศีกรกฎในช่วงนี้ที่กำลังหางานใหม่อยู่หรือว่าตกงานอยู่แล้วต้องการหางานใหม่นะครับถือว่าน่าจะมีข่าวดีในส่วนของเรื่องงานของคุณในช่วงนี้นะฮะ ต่อมานะครับในส่วนของใครที่เป็นเจ้าของกิจการอยู่เนี่ยผมมองว่าชาวลัคนาราศีกรกฎนะอาจจะเหนื่อยๆในส่วนของเรื่องงานอยู่พอสมควรแต่คุณจะได้เจอลูกค้าเก่านะครับเข้ามาช่วยเหลือคุณในส่วนของเรื่องงานคุณให้คุณผ่านพ้นไปได้อย่างดีทีเดียวมันจะมีลูกค้าที่เป็นลูกค้าขาประจำนี่แหละเข้ามาช่วยอุดหนุนเกื้อหนุนคุณในส่วนของเรื่องงานนะครับถือว่าค่อนข้างดีนะในส่วนของเรื่องงานไม่น่ามีอะไรที่น่าเป็นห่วง นะฮะต่อมาไปในส่วนของเรื่องการเงินกันบ้างดีกว่า การเงินเนี่ยชาวลัคนาราศีกรกฎนะผมมองว่าน่าจะใช้จ่ายไปในส่วนของเรื่องการกินเที่ยวปาร์ตี้ดื่มสังสรรค์ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับ เท่าที่มองดูนะก็เหมือนช่วงนี้ปาร์ตี้บ่อยก็อาจจะต้องเก็บหอมรอมริบหน่อยนะครับแล้วก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องกับสัตว์เลี้ยงของคุณนะครับถ้าท่านใดที่มีสัตว์เลี้ยงอยู่แล้วเนี่ยช่วงนี้เนี่ยก็อาจจะมีค่าใช้จ่ายที่ มากอยู่พอสมควรเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องเตรียมเนื้อเตรียมตัวหน่อยบางท่านอาจจะเจอสัตว์ เลี้ยงของคุณป่วยเจ็บป่วยนะครับอาจจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นเกี่ยวกับพวกตรงนี้นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณมีแพลนที่จะได้ใช้จ่ายเงินที่เกี่ยวข้องกับเรื่องแฟชั่นเล็กๆน้อยๆเพื่อเหมือนซื้อของให้กับตัวคุณเองนะครับ ต่อมานะครับเป็นในส่วนของเรื่องสุขภาพกันบ้างดีกว่าสุขภาพสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎเนี่ยผมแลดูแล้วคุณอาจจะมีปัญหาในส่วนของพวกต้นคอครับต้นคอจะมีปัญหา บริเวณเนี้ยนะครับจะมีปัญหาเกิดขึ้นก็ต้องระมัดระวังหน่อยบ่าไหล่อะไรประมาณนี้นะฮะจะเกิดปัญหาอย่างที่2สายตาเริ่มจะมีปัญหาแล้วครับไม่ว่าจะเป็นในส่วนของเรื่อง สายตามีเกณฑ์ที่ เขาเรียกว่าสายตาอ่อนล้าคือมี เพ่งอะไรนานๆเนี่ยแล้วพอมามองอีกทีนึงเนี่ยมันอาจจะเกิดการล้าเบลออะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นหรืออาจจะต้องมีการที่แบบ ตัดแว่นใหม่อะไรอย่างเงี้ยเกิดขึ้นก็ได้เช่นเดียวกัน ฟันจะมีปัญหานะครับอาจจะ ฟันผุนะครับหรือว่าไปขูดหินปูนมานะครับมีการเจ็บหรือว่าท่านใดที่ ดัดฟันมานะฮะอาจจะแบบมีการเจ็บแล้วมันนานขึ้นอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับระวังสัตว์ สีเท้ากัดด้วยนะครับระวังสัตว์เลี้ยงของคุณหรือว่าถ้าท่านใดที่เลี้ยงแมวเนี่ยอาจจะเกิดการข่วนหรือว่า เกิดบาดแผลได้เช่นเดียวกันนะครับ ต่อมานะฮะ เป็นในส่วนของเรื่องความรักกันมาดีกว่าลืมบอกอุบัติเหตุไม่มีนะครับสบายใจได้นะครับไม่มีอะไรที่น่าเป็นห่วง ต่อมาเป็นในส่วนของเรื่องความรักกันบ้างดีกว่าความรักสำหรับคนโสดเป็นยังไงบ้างเอ่ย คนโสด ก่อนหน้าเลิกรากันไม่ให้ดีสักเท่าไหร่นะครับคุณยังรอคอยความหวังในส่วนของเรื่องความรักของคุณอยู่แหละแต่ณตอนนี้คุณยังรักษาจิตใจคุณอยู่เนื่องจากว่าก่อนหน้าเนี่ยคุณอาจจะเคยถูกหลอกถูกทำให้อกหักนะครับหรือว่าโดนบอกเลิกกระทันหันมันเลยทำให้ตัวคุณเนี่ยรู้สึกว่า ความรักของฉันมันช่างสั่นคลอนเหลือเกินยังไม่อยากที่จะพร้อมเริ่มต้นกับใครใหม่ซะทีเดียวนะครับณตอนนี้ใช้เวลาเยียวยาจิตใจ เยียวยา จิตใจของคุณเนี่ยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับอย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งด่วนในการเริ่มต้นกับใครก็ได้นะครับ ต่อมาเป็นในส่วนของ คนที่มีสถานะ complicated นะครับเป็นยังไงบ้างเอ่ยณตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดเผยคุณซะทีเดียวนะครับแต่ถ้าระยะยาวผมมองว่าน่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้พัฒนาความสัมพันธ์กันอย่างชัดเจนมากขึ้นแต่ณตอนนี้เขาและคุณนะครับ อาจจะมีความรู้สึก ลังเลใจภาวะพะวงใจตัวคุณก็รู้สึกว่าเขามีใครหรือเปล่า บางทีมันสลับกันได้นะครับต่างคนต่างแบบลังเลกันหรือเปล่าแต่เท่าที่มองดูความสัมพันธ์ของคุณมีเกณฑ์ที่จะได้แบบ พัฒนาความสัมพันธ์ไปในนัยยะที่มันดีแต่ณตอนนี้เนี่ยคือต้องเหมือนไว้เนื้อเชื่อใจกันให้มากที่สุดแล้วก็ ให้โอกาสทั้งคู่ด้วยจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดนะครับ ต่อมานะฮะเป็นในส่วนของความสัมพันธ์สำหรับคนที่มีครอบครัวแล้ว คุณค่อนข้างที่จะใช้ชีวิตอยู่กับที่บ้านค่อนข้างมากนะ ช่วงนี้ ไม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเนี่ยมีการชิตติ้งกันหรือเปล่า มีใครที่เหมือนแบบไปทำให้มันมีเรื่องการหักอกอะไรกันหรือเปล่านะฮะ เพราะว่าแลดูแล้วเนี่ยมัน อยู่ในเกณฑ์ที่ มีเรื่องอะไรบางอย่างที่ทำให้ช้ำอกช้ำใจในส่วนของเรื่องความรักนะครับ แล้วมันเป็น แผลหรือเป็นเรื่องที่ผูกอะไรบางอย่างกันไว้ มันเลยทำให้ความสัมพันธ์ของคู่คุณ อาจจะ มีการ ระหองระแหงกันนะครับ บางคู่อาจจะถึงขั้นที่ว่า แยก กันอยู่เพื่อเยียวยาจิตใจหรือทำอะไรบางอย่างก็ได้นะครับ ถือว่าต้องขึ้นอยู่กับแต่ละคนด้วยนะฮะ ต่อมานะครับ เป็นในส่วนของ คนที่เพิ่งเลิกรากับเรื่องความรักไปแล้ว เป็นยังไงบ้างเอ่ย พอคุณเลิกลาไปผมมองว่าตัวคุณค่อนข้างที่จะโอเคมากขึ้นนะครับ กับเรื่องการใช้ชีวิตการมีความสุขกับตัวเอง แล้วก็คุณเหมือนรู้สึกว่าพอเลิกลาไปแล้ว คุณเป็นโสดอีกครั้งแล้วเนี่ย คุณก็ แต่งเนื้อแต่งตัวเพิ่มเติมมากขึ้น หรือว่ามีความสุขอะไรกับตัวเองมากขึ้น ถือว่าเป็นโอกาสที่ค่อนข้างดี แต่มันมีความรู้สึกที่ยังโหยหา ยังคิดถึง ยังแอบไปส่องเขาอยู่ ยังแอบไปดูเขาอยู่ ยังรอโอกาสให้เขากลับมาง้อคุณอยู่นะครับ แต่เท่าที่มองดูเนี่ย คุณก็เหมือนแบบประมาณว่า คุณก็รู้อยู่แล้วแหละว่าถ้ากลับไป คุณจะไปเผชิญกับสถานการณ์ยังไง คุณก็เลยเลือกที่จะอยู่ในโมเมนต์ของตัวเองจะดีกว่าประมาณนั้นนะครับ เรามาดูในส่วนของเรื่องคำแนะนำ กันมาดีกว่า คำแนะนำสำหรับชาวลัคนา ราศีกรกฎ เป็นยังไงบ้างเอ่ย ในช่วงนี้นะครับ สิ่งที่คุณรอคอยอยู่กำลังจะได้ สมดังใจปรารถนา ดูแลจิตใจให้มากๆนะครับ แล้วก็ ขยันหมั่นทำบุญสวดมนต์ภาวนา จะยิ่งเสริมดวงเสริมดวงชะตาให้กับตัวคุณได้ค่อนข้างมาก พักผ่อนให้เพียงพอนะครับ ไม่ใช่โหมงานหนักมากจนเกินไป จนทำให้ตัวคุณรู้สึกเหนื่อยล้านะครับ แล้วก็เรามาดูเลขกันบ้างดีกว่านะครับ เลขนำโชคสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ มีเลขอะไรบ้างเอ่ย เลขนะครับ มีเลข 0 มีเลข 1 มีเลข 9 มีเลข 5 เด่นที่ 0 และ 1 และ 9 มากๆนะครับ ถ้าท่านใดที่ต้องการจะเสี่ยงโชค มีเลข 8 มาอีกอันหนึ่ง แต่ผมจะเน้นย้ำเลยนะ ว่าจะไปที่เลข 9 เลข 0 เลข 1 นะครับ ลองดู ถ้าท่านใดที่ชอบไปเสี่ยงโชคนะครับ แนะนำในส่วนของเรื่องการทำบุญนิดนึง สำหรับท่านใดที่ทำบุญประจำอยู่แล้ว ยินดีด้วยนะครับ สวดมนต์ภาวนานะครับ แล้วก็หาโอกาสไปไหว้พระทำบุญบ่อยๆหน่อยก็จะดี อย่างที่2นะฮะ หาโอกาสนิดนึงสำหรับท่านใดที่เจ็บป่วยบ่อยๆ เจ็บออดๆแอดๆนะครับ ลองหาโอกาสไปไหว้พ่อปู่ฤาษีชีวกกได้ก็จะดีนะครับ หรือว่าไปไหว้พ่อปู่ฤาษีตาไฟนะครับ เพื่อขอในส่วนของเรื่องงานหรือสิ่งที่คุณอยากจะปรารถนาก็ได้เช่นเดียวกัน อันนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคล ท่านใดที่ชอบหรือลองหาโอกาสไปไหว้ดูนะครับ ไม่เสียหลายนะครับ หาโอกาสดูก็จะดีนะครับ โอเค เรียบร้อยนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนะฮะ เหมือนเดิมฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ กด Subscribe ช่องไว้ด้วย เจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ